อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะว่ามีเอกสารออกมาเนาะว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะโรงพยาบาลเนี่ยพลาดวัคซีนที่มาจากรัฐบาลต่างประเทศนะคะก็คือประเทศโปแลนด์เพราะว่ามีเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเกิดขึ้นมาเงื่อนไขทางเอกสารเนาะเดี๋ยวพลอยมาไล่เรียงให้ฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก่อนอื่นเลยต้องปูพื้นก่อนค่ะมันมาจากการที่ผอ.โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแจ้งทุกคนว่าสรุปแล้วโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะต้องยุติการนำเข้าวัคซีนโมเดอร์นาที่ได้รับบริจาคมาจำนวน3ล้านโดสจากประเทศโปแลนด์เนาะ ในการแถลงเนี่ยนะคะระบุด้วยค่ะว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่ทำหนังสือยืนยันตัวตนให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในการขอรับบริจาควัคซีนโมเดอร์นา เรื่องนี้นำมาสู่ปิงปองโต้กันไปโต้กันมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศออกมาแจ้งเหตุว่าที่ดีลนี้ล่มเพราะการรับบริจาควัคซีนครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เลยใช้วิธี นำเอกชนเนี่ยเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเนาะเพื่อที่จะเอาเงินมาจัดการค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆต้องส่งคนไปดูตรวจเช็คคุณภาพวัคซีนต้องมีพิธีในการที่จะ make sure ค่ะในการที่จะทำให้มั่นใจว่าวัคซีนขึ้นมาแล้วแล้วก็ส่งมาถึงมือเนี่ยมันถูกต้องอันนี้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนมากเลยนะคะก็เลยทำให้สรุปแล้วได้มา3ล้านโดสเนี่ยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะรับวัคซีนจำนวน1ใน3เท่านั้นก็คือ 500,000 โดสค่ะ เพื่อเอามาฉีดให้ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายส่วนวัคซีนอีก2ใน3หรือว่า1ล้านโดสเนี่ยนะคะก็จะให้เอกชนที่เป็นหุ้นส่วนนำไปจำหน่ายให้ผู้สนใจเพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่ะ เหตุผลของกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าที่ไม่ออกเอกสารให้นะคะเพราะว่าตรงกังวลตรงนี้เนี่ยแหละค่ะว่าถ้านำไปจำหน่ายโปแลนด์เนี่ยแจ้งว่าไม่อนุญาตให้นำวัคซีนที่ได้รับบริจาคไปขายเนี่ยแหละก็เลยเป็นเหตุให้ดีลวัคซีนล่มเป็นการชี้แจงจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเพจโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ออกมาชี้แจงโต้อีกครั้งใจความบอกว่าหลังมธ.ประกาศยุติเรื่องการรับบริจาคเพราะไม่ได้รับหนังสือรับรองจากทางการโดยกระทรวงการต่างประเทศ การที่กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการถึงเหตุผลที่ไม่ออกหนังสือรับรองให้ธรรมศาสตร์มี2อย่างค่ะ ประการแรกนะคะการที่กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าไม่ยินยอมเพราะว่า มีวัคซีน 1.5 ล้านโดสเนี่ยธรรมศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกนำไปฉีดฟรีให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะส่วนอีก1ล้านโดสจะให้เอกสารเป็นคู่สัญญากับมธ.เพื่อที่เอามาชดเชยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยนะคะตรงนี้มธ.บอกว่ากต.เกรงว่าจะเกิดความเสียหายแก่ประเทศและขาดเจตนาของทางโปแลนด์และประเทศไทยจะเสียชื่อเสียงจึงไม่ยอมออกหนังสือจดหมายการรับรองขอบริจาคให้มธ.
ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะมท.ระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่เคยแจ้งเหตุผลข้อนี้ให้ทราบมาก่อนและไม่เคยสอบถามรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับการค้าวัคซีนอันนี้ใช้คำที่ มีการออกแถลงการมานะคะก็มีการบอกว่าเป็นการค้าวัคซีนซึ่ง
อืม
ทางธรรมศาสตร์ก็บอกว่าถ้าแจ้งมาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็คงจะได้เข้าปรึกษาหารือกับกต.แล้วก็หาแนวทางอื่นในการดำเนินการร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประเทศก็บอกว่าที่เหตุผลที่ไม่ออกเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่ามท.จะกันไว้ส่วนหนึ่งไปจำหน่ายด้วยกต.ก็เลยไม่ให้เพราะว่าโปแลนด์บอกว่าห้ามนำไปจำหน่ายถ้าเกิดว่าให้เอกสารรองรับเนี่ยอาจจะทำให้เสียหายแก่ประเทศเนาะมท.ก็เลยบอกว่าก็กต.ไม่เคยบอกเงื่อนไขข้อนี้เลยไม่งั้นก็คงจะได้คุยกันสรุปเป็นภาษาชาวบ้านเนาะอันนี้ประเด็นแรกค่ะคุณผู้ชมประเด็นที่2นะคะเรื่องการแบ่งวัคซีน1ล้านโดสให้เอกชนคู่สัญญานำไปจำหน่ายเนี่ยมท.แจ้งกับผู้แทนกต.ตั้งแต่ต้นว่าการบริจาคครั้งนี้คือมท.ตั้งใจจะรับบริจาคมาใช่ไหมเพื่อที่จริงๆแล้ว วัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็จะเอามาฉีดให้พี่น้องประชาชนทั่วไปฟรีเนี่ยแหละค่ะแต่ติดเงื่อนไขที่ว่าการรับบริจาคเนี่ยผู้รับบริจาคจะต้องส่งคณะผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบสภาพสถานะล็อตการผลิตจัดการในเรื่องการขนส่งวัคซีนประกันภัยวัคซีนพิธีการศุลกากรและการบริหารการเก็บวัคซีนในประเทศค่ะรวมทั้งการประกันผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนกับพี่น้องประชาชนด้วยฟังดูแล้วมันหลายขั้นตอนมากเลยใช่ไหมคะธรรมศาสตร์บอกว่าแต่ละขั้นตอนที่พูดมาเนี่ยนะคะมันเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดเลยค่ะ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายซึ่งทางธรรมศาสตร์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหาค่าใช้จ่ายมาจากไหนหลายร้อยล้านบาทก็เลยใช้วิธีการอุดช่องว่างว่าก็หาเอกชนมาเพื่อที่จะหาเงินตรงนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายในวัคซีนเพื่อที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ยังมีส่วนเล็กๆที่มันยังแบ่งมาให้ประชาชนฟรีได้อยู่เนาะซึ่งทางธรรมศาสตร์ก็บอกค่ะว่าจริงๆค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเหล่านี้ เวลาที่รัฐบาลไทยได้รับบริจาคมาจากต่างประเทศรัฐบาลไทยก็ต้องเสียหมดเลยนะคะแต่ว่าเป็นการใช้เงินของรัฐไปจ่ายทั้งหมด แต่ในกรณีของธรรมศาสตร์ไม่มีงบประมาณแผ่นดินให้จ่ายได้ค่ะก็เลยขอให้ภาคเอกชนเนี่ยเป็นคนโปะไป
อืม ค่ะ
พอ ซึ่งทางธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะไม่เรียกเก็บค่าตอบแทนเนาะก็เลยมีการตกลงกันว่าโอเคงั้น